ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ กระเช้าเล็กเยอรมัน แบบกระเช้าล็อกนะครับ AIDA ตากวางครับ 1500-500 พ่นไฟของเพื่อนสมาชิก เอามาทำระบบใหม่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับ จุดติดสมบูรณ์ครับ ไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ สมบูรณ์เลยครับ เนี่ยครับ พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ตะเกียงเก่าเนี่ยนะครับ สามารถฟื้นฟู เอากลับมาใช้งานได้ปกติ เหมือนเดิมได้ครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ